ปรับถนนหน้าโรงเรียนนิคมสร้างตนเองห้วยคล้า 3นะครับ ตำบลบ่อแก้วอำเภอวังหินครับต้องขอบคุณ ชุมชนนะครับนิคมซอย 3วันนี้มา ช่วยนะครับเอารถไถ นะครับมาดันพื้นที่บริเวณถนนนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้ทุกๆปีก็จะมีน้ำท่วมขังแล้วก็ เป็นถนนทางเข้าโรงเรียนนะครับค่อนข้างจะเข้าออกยากลำบากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ปีนี้ต้องขอบคุณชุมชนนะครับวันนี้มาให้บริการแล้วก็ดูแล ปรับพื้นที่โรงเรียนนะครับ